สะอาดจริงนะพอมาเดือนนี้ปั๊บ
เออพี่อะไรส่งเงินค่า
จักส้มจักแดงเออ
ก็เรียก
รออะไรอ่ะ
ไอ้ผัดไอ้ผัด มึงจะมีตังค์จ่ายกันแก๊งไหมเนี่ย
มีมีเดี๋ยวไปโพโพหินก่อนมีแปดพันมีหกล้าน
เย็ด
จ่ายไปสามล้านไป
เอามาขายพี่คิดนะถ้างั้นอะก็มาขายพี่คิดนะ
เราเราพี่ว่าเมื่อไหร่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 พี่จะโพหินของพี่ที่พี่ไปฟาร์มไว้อะพี่
ฟาร์มด้วยเหรอกูยังไม่ได้ฟาร์มเลย
เออพี่อาพี่คำนวณด้วยนะ
พี่อะไรสัตว์
พี่ว่าเมื่อไหร่จะบอกห้าพี่พี่
ไอ้ยังไงตั้งแต่มันโดนแบนไงพี่
ไอ้ซอ
สองร้อย
เบต้าเบต้า
อ๋อเออ
สองร้อยเค
จ๋า
กูว่ากูน่าจะต้องออกเลยว่ะซอพี่น่าจะต้องออกก่อนว่ะ XD อ่ะ
ช่วงไหนพี่
นี่แหละน่าเนี่ยแหละวันสองวันนี่แหละ
โอ้โหเอาดี
เออ
เชื่อหาใครมาแทนอะไรทีนี้
มึงไม่มีคนแทนเหรอไม่ไม่แค่กูก่อนกูก่อนของพี่ต้ากูไม่รู้
โอเค
พี่ต้ากูยังไม่รู้เออเพราะว่ากูต้องไปเตรียมเตรียมทางโอเวอร์แล้วไงตอนเนี้ย
พี่จะขึ้นแล้วเหรอ
เออมันมันคราฟบัตรสร้างแก๊งบัตรเข้าแก๊งกันหมดแล้วอ่ะ
โอ้ดี
เออมันฟาร์มกันจนไอ้เหี้ยมันพร้อมขึ้นแล้วอ่ะตอนเนี้ย
ไวจัดเลยอ่ะ
มันพร้อมขึ้นแล้วอ่ะมันรอแค่กูอ่ะตอนเนี้ยมันรอแค่กูอ่ะ
อ๋อคือคือจะไม่ขึ้นถ้าไม่มีพี่ว่างั้นเถอะ
เออมันตอนแรกจะให้มันขึ้นก่อนแต่มันบอกว่ามันไม่เอาถ้าขึ้นก่อนไม่เอาบอกถ้าขึ้นก็ต้องมีกูหรือพี่กูกับพี่ต้าแต่พี่ต้ายังไม่รู้ว่ายังไงยังไม่ได้ยังพี่คุยไปคร่าวๆก็คือแกก็บอกเกี่ยวกับกูว่ากูอ่ะควรจะต้องออกก่อนแล้วต้องออก XD ก่อนแล้ว
ได้พี่
พี่จะส่งเงินไหนพี่
มึงมีตีอีกทีตอนไหน
เอ่อช่วงวันที่สิบครับช่วงวันที่สิบกับเคียวสวย
แต่เคียวสวยอะกูว่ามึงไหวอยู่แล้ว
อืม
กับเทียมอะไรอะถ้ามึงต้องการตัวกูกับพี่ต้าก็บอกเหมือนเดิม
ยี่สิบสามยี่สิบสี่
ได้ครับพี่ได้ครับ
กูจะไปขึ้นอาวุธให้เสร็จก่อนแล้วก็เดี๋ยวกูคุยกับย่าให้ย่าไปคำนวณมาว่าของทั้งหมดที่ขึ้นน่ะที่มึงขึ้นให้กูอะเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวกูจัดการให้
อะไร หนึ่งหก
ได้พี่ได้ครับ
เดี๋ยวกูรีบจัดการให้แล้วก็นั่นแหละเดี๋ยวกูออกไปขึ้นอาวุธอะไรให้เสร็จแล้วมึงเอากูมาช่วยอ่ะก็ไม่ได้ติดอะไร
โอเคได้พี่เดี๋ยวพี่ไปจะไปโฟกัสทางโน้นก่อนก็ได้ไม่มีปัญหา
เออกูต้องกูต้องไปขึ้นทางนู้นให้เสร็จก่อนนะนึกภาพออกใช่ปะล่ะ
เอาเข้าใจพี่
เออถ้ามันถ้ามันอยู่ตัวอยู่แล้วมันก็ชิวๆแหละแต่นี่มันไม่ได้มันไอ้แค่มันยังวุ่นๆอยู่เลยอ่ะ
เรียกเลยเพื่อน
ได้พี่ไม่ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา
วันสองวันนี่แหละ
วันไหนอ่ะวันไหนพี่บอกผมแล้วกันจะได้แบบเตรียมคนเตรียมอะไรไว้
เดี๋ยวบอกมึงมึงเนี่ยระหว่างนี้มึงหาคนมาแทนกูรอรอเลย
ได้ครับ
เออวันสองวันนี่แหละอาจจะสองสามวันนี่แหละ
พี่ย่าผมเข้าบ้านพี่เลนนะพี่
ได้ครับพี่ได้ครับ
โอเคส่วนเรื่องบัตรอะไรออกแก๊งไม่ต้องเดี๋ยวกูจัดการเอง
เพราะผมช่วยพี่ลินเก็บตังค์
ตามนั้นโอเค
โอเคก็ขอให้พี่โชคดีกับเส้นทางใหม่แล้วกันที่พี่เลือกอะ
โธ่ไอสัตว์มึงพูดจริงอะกูไปเมืองอื่นไอเวน
ผัดผัดผัดน้อง
หลังจากนี้เราอาจจะไม่ได้อยู่แบบ
กดกดกดบ้านพี่หลำ
ชายคาเดียวกันแล้วอะ
ต้องส่งตังค์ก่อน
อยู่บ้านคนละหลังแล้วอะพี่
บ้านก็คือเมืองไม่ใช่เหรอวะ
เจอกันแล้วก็ทักทายกันบ้างพี่นะอย่าเดินสวนกันบ่อย
พี่พี่ย่าป่าอะไรพี่พี่จีฝากตังมา
ซอฟังนะ
ครับพี่
มึงเป็นเฮียอะไรไอสัตว์
อุ้ยใช่แล้ว
พี่ย่าป่าอะไรพี่
ไอสัตว์
นี่ขนาดพี่ยังไม่ออกพี่ยังพูดกับผมแบบนี้ได้เลยอะพี่ออกไปอะพี่จะไม่แบบโอ้โหหนักกว่านี้เลยเหรอ
เออเดี๋ยวกูจะด่าพ่อมึงด้วย
ดูว่าคนเราอะ
อืมดู
พอมันแบบ
ดูอ่ะเออ
ว่าหนึ่งหกแปดสี่
ไอสัตว์
หนึ่งสี่
ย่าย่ามานี่หน่อยย่า
กูมีหมดอะ
ค่ะพี่
พี่พี่อ้วนสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ ย่าคำนวณให้หน่อยไอ้ปากฉลามกับไม้บวกสามเนี่ยที่ซอขึ้นให้อ่ะใช้อะไรไปเท่าไหร่
เอาแก๊งอยู่แล้วไอ้เหี้ย
โอ้
คำนวณมาให้หน่อย
อ่ะโอเค
ว่างๆอ่ะว่างๆคำนวณมาให้หน่อย
ได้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 ใช่ไหมค่ะได้
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวจะจัดการให้ตอนออก
อุ้ย
จะหามาชดใช้
อุ้ยไม่เป็นไรหรอกมั้งเสียเขารวยอยู่แล้ว
ไม่ได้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 
โอเค
ต้องคืนต้องคืน ควรจะคืน
ได้ค่ะพี่ได้ได้เดี๋ยวหนูคำนวณมาให้
โอ้ยมีแต่คนจอกแก๊งกูงอมไว้ฟาด